สวัสดีครับ กลุ่มสายครอบครัวสอบถามกันเข้ามาเยอะมากถึงรถกระบะดัดแปลง Mid Size SUV J Segment ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง แบบปีไม่ลึกมาก ไปไหนยังดูดีไม่เก่า ขึ้นเหนือล่องใต้ได้ทั่วไทยในงบประมาณ 300,000 วันนี้ลุงจัดให้ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง PPV ที่จะพูดถึงนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 ค่าย 7 รุ่นดังต่อไปนี้ 1. Toyota Fortuner AN50 AN60 โฉมตั้งแต่ในปี 2004 จนถึง 2006 ในบ้านเราชอบเรียกว่าโฉมวีโก้ครับ เครื่องยนต์เบนซินจะมีขนาด 2.7 ลิตร รหัส 2TR FE แบบ VVTi 160 แรงม้า แรงบิด 242 นิวตันเมตร สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจะมีขนาด 3.0 ลิตร รหัส 1KD FTV เป็นแบบ VN Turbo 163 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะมีทั้งแบบขับ 2 ขับหลัง และขับ 4 แบบ Full Time เกียร์จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมี center diff lock มาให้ด้วยแบบ Torsen LSD ครับ แต่ VSC กับ TRC ยังไม่มีนะ 2. Isuzu Mu X รหัส 50 จะอยู่ในช่วงปี 2004 จนถึง 2007 ครับ แต่ตัวที่เราจะพูดถึงกันก็คือไม่เกิน 2007 ก็จะมีอยู่ 2 โฉมก็คือ ตัวโฉมแรกกับโฉม Minor Change ครั้งแรกครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรเท่านั้น รหัส 4JJ1TC Common Rail จะให้แรงม้าทั้งหมด 144 แรงม้า แรงบิด 294 นิวตันเมตร สำหรับเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์รหัส 4JJ1 TCX ตัวนี้จะเป็น VGS Turbo ครับ มีแรงม้าทั้งหมด 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะมีแบบขับ 2 ขับหลัง และขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ เกียร์จะมีทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติครับ 3. Mitsubishi Pajero Sport Gen ที่ 2 รหัส KG KH โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2008 จนถึงปี 2012 ครับ เครื่องยนต์จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลครับ สำหรับเครื่องยนต์เบนซินมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน 1. เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร รหัส 4G69 แบบ 4 สูบเรียง 161 แรงม้า แรงบิด 275 นิวตันเมตร 2. เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร รหัส 6B31 เป็นเครื่องแบบ V6 217 แรงม้า แรงบิด 277 นิวตันเมตร และ 3. เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตร รหัส 4D56 VG Turbo แบบ 4 สูบเรียง 178 แรงม้า แรงบิด 295 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะมีทั้งระบบขับ 2 แบบขับหลัง และขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ เกียร์จะมีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติครับ 4. Ford Everest Gen ที่ 1 รหัส U268 โฉมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2003 จนถึงปี 2015 แต่ที่เราจะพูดถึงกันก็คือไม่เกินปี 2010 ครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้น แต่มี 2 ขนาดครับ 1. เครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร รหัส WLT Duratorq Common Rail Turbo TDCI 143 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร 2. เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร รหัส VS Duratorq เป็นเครื่องยนต์ขนาด 156 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะมีทั้งแบบระบบขับ 2 แบบขับหลัง และระบบขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ ส่วนเกียร์จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติครับ 5. ไทรุ่ง TR Adventure Master โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2002 จนถึงปี 2012 โดยรถพื้นฐานจะเป็น Isuzu D-Max i190 ครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลครับ ขนาด 3.0 ลิตร รหัส 4JJ1 TC Common Rail 144 แรงม้า แรงบิด 294 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะเป็นแบบขับ 4 พาร์ทไทม์ เกียร์จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติครับ 6. ไทรุ่ง TR Super xciter โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2002 จนถึงปี 2008 โดยรถพื้นฐานจะมาจาก Nissan Frontier D22 ครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล แต่มี 2 ขนาดครับ 1. ขนาด 2.7 ลิตร รหัส TD27 Turbo Diesel 113 แรงม้า แรงบิด 243 นิวตันเมตร 2. เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร รหัส ZD30DDT Turbo Diesel 150 แรงม้า แรงบิด 315 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับ 2 แบบขับหลัง และขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ เกียร์มีเฉพาะแบบอัตโนมัติครับ และ 7 ไทยรุ่ง TR allroader โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2008 จนถึงปี 2012 โดยรถพื้นฐานจะเอามาจากเชฟโรเลตโคโลราโดรหัส GMT 355 ครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลมีอยู่ 2 ขนาดครับ 1. เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตร รหัส 4J K1 TC Common Rail Turbo 114 แรงม้า แรงบิด 208 นิวตันเมตร และ 2. เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร รหัส 4JJ1 TC Common Rail Turbo 144 แรงม้า แรงบิด 294 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับ 2 แบบขับหลัง และขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ เกียร์จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติครับสำหรับเครื่องยนต์ในรถทั้ง 7 รุ่นนี้จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล เครื่องยนต์เบนซินจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขนาดครับ ก็คือขนาด 2.4 2.7 และ 3.0 ในตัวเครื่องยนต์ 2.4 และ 3.0 จะมีอยู่ใน Mitsubishi Pajero Sport ส่วนเครื่องยนต์ 2.7 จะอยู่ใน Toyota Fortuner เครื่องทั้ง 3 ตัวนี้ดมแก๊สได้ทนครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขนาดครับ 2.5 2.7 3.0 ในกลุ่มนี้เครื่องยนต์ที่จะมีเทคโนโลยีเก่าสุดก็คือเครื่องยนต์ของ Super Exciter ซึ่งเป็นเครื่องยนต์รหัส TD27 ครับ และจะมีอยู่ 3 รุ่นที่ใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันก็คือ Isuzu Mu7 TR Adventure Master TR Allroader เพราะฉะนั้นในเรื่องของอะไหล่ 3 เครื่องยนต์ตัวนี้หาได้ง่ายครับ เปรียบเทียบเฉพาะเครื่องยนต์เอาตามที่ลุงใช้และลุงชอบนะครับ ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล อันดับ 1 ลุงให้ Toyota Fortuner ครับ อันดับ 2 คือ Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 3 จะมีอยู่ 4 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือ Mu7 ตัว Ford Everest TR Adventure Master และ TR Allroader ครับสำหรับอันดับที่ 4 ท้ายสุดจะเป็นตัว TR Super Exciter ซึ่งตัวนี้มันจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ระบบเก่าเป็น TD 27 ครับ ในเรื่องระบบช่วงล่างแพ้ชนะอยู่ที่ด้านหลังครับ อันดับ 1 มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Toyota Fortuner ซึ่งให้มาเป็นแบบ Multi-Link และ Mitsubishi Pajero Sport ที่ให้เป็น Coil Spring ครับ นอกเหนือจากนั้นในกลุ่มนี้จะให้เป็นแบบแหนบมาทั้งหมด แต่ในเรื่องของความนุ่มนวลก็อย่างที่รู้ๆกันครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล แต่รถในกลุ่มนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบแหนบมันจะซ่อมช่วงล่างค่อนข้างง่ายและราคาถูกครับ คอยสปริงก็โอเคขึ้น ที่ดูจะจุกจิกมากหน่อยก็จะเป็นระบบ multi-link โดยส่วนตัวจากการที่ลองใช้ PPV เปรียบเทียบกับ SUV มา PPV คุณปรับปรุงช่วงล่างให้มากขนาดไหน มันก็ได้แค่ใกล้เคียงกับ SUV เท่านั้นครับ ศูนย์บริการและอะไหล่เรียงลำดับตามนี้ครับ 1. Toyota Fortuner 2. Isuzu Mu 7 3. Mitsubishi Pajero Sport 4. Ford Everest นอกเหนือจากนั้นจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยครับ รถในกลุ่มไทยรุ่ง เครื่องยนต์ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาจะอยู่ที่อะไหล่ body part ครับ โดยเฉพาะทางด้านหลัง คอนโซลและแดชบอร์ดเรียงลำดับตามนี้ครับ 1. Mitsubishi Pajero Sport 2. Toyota Fortuner 3. Ford Everest 4. Isuzu Mu 7 และ 5 จะรวมทั้งหมดของในกลุ่มไทยรุ่งครับ เมื่อเปรียบเทียบที่อัตราสิ้นเปลือง ในเกียร์ธรรมดาค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ แต่ในเกียร์อัตโนมัติ เรียงลำดับจากประหยัดไปจนถึงกินน้ำมันสุด อันดับ 1 Isuzu Mu 7 อันดับ 2 มีอยู่ 2 รุ่นครับ ก็คือ TR Adventure Master กับ TR allroader อันดับที่ 3 Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 4 มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือ Toyota Fortuner กับ Ford Everest U268 สำหรับอันดับสุดท้ายก็คือตัว TR Super xciter ครับ ห้องโดยสารขอตัดสินที่เบาะแถว 3 นะครับ เท่าที่ลุงเคยใช้และลุงชอบเรียงลำดับตามนี้ 1. ก็คือรถในกลุ่มของไทยรุ่งทั้งหมดเบาะแถว 3 นั่งดีมาก ถือว่าสบายเลย 2. ก็คือจะเป็นรถในกลุ่มของ m i 7 Pajero Sport และ Fortuner ทั้ง 3 รุ่นนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ แตกต่างรายละเอียดกันนิดหน่อย อันดับที่ 3 ก็คือ Ford Everest U268 มันจะดูด้อยกว่าเขานิดนึงครับ ถ้าเปรียบเทียบเฉพาะ performance ล้วนๆ ที่ลุงชอบ 1. Toyota Fortuner 2. Mitsubishi Pajero Sport 3. Isuzu Mu 7 4. Ford Everest และ 5. รถในกลุ่ม TR ทั้งหมดครับ อาการประจำรุ่นก็จะมีแตกต่างกันไป ลุงได้ทำคลิปแยกไว้แล้ว ลองไปหาดูครับ ที่ลุงยังไม่เคยทำเลยมีอยู่ 2 คันก็คือตัว TR Super xciter กับตัว TR allroader ครับ ถ้าใครมีรถอยู่เอามาให้ลุงยืมรีวิวที ถ้าจะเลือกเอามาใช้งานควรพิจารณาจากอะไรบ้าง 1. ถ้าเกี่ยวกับเรื่องปี ลุงแนะนำให้ไปที่ Pajero Sport ครับ เพราะเป็นรถที่ปีไม่ลึกแถมราคายังดีด้วย 2. ถ้าเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าและมองที่งบประมาณเป็นหลัก ลุงแนะนำให้มองรถในกลุ่มของตระกูลไทยรุ่งครับ เพราะรถในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ เท่าที่ลุงเคยเจอมา ราคาไม่สูงและไมล์ไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเลือกดีๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย อันดับที่ 3 คือ Ford Everest U268 ครับ เป็นรถตัวหนึ่งที่น่าเล่นแต่ในต่างจังหวัด หลายคนยังติดลังเลครับ เพราะเรื่องของการซ่อมบำรุงหรืออะไหล่ยังไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นเท่าไหร่นัก แต่ถ้าในกรุงเทพลุงแนะนำให้เล่นได้ครับ และกลุ่มที่ 4 ราคาแข็งที่สุดก็คือรถในกลุ่มเจ้าตลาดครับ จะหนีไม่พ้น Toyota Fortuner และ Isuzu Mu-X ในกลุ่มนี้โดยส่วนตัวลุงมองว่า Fortuner ดูจะเหนือกว่านิดหน่อยครับ เวลาเราเปรียบเทียบสเปคกันแล้ว อีกอย่างหนึ่ง Fortuner มันเป็นรถแบบ Full Time ครับ ถ้าใครชอบขับรถแบบขับ 4 Full Time คุณจะชอบรถรุ่นนี้มาก แต่ถ้าสำหรับลุงจะเลือกใช้งานเอง ลุงจะดูอยู่ 2 รุ่นครับ อันดับที่ 1 ก็คือ Mitsubishi Pajero Sport และอันดับที่ 2 ก็คือ Toyota Fortuner ครับ จริงๆ ทั้ง 2 ตัวนี้รุ่นไหนก็ได้ใกล้เคียงกันทั้งคู่ เพียงแต่ว่าเวลาที่ลุงเลือกซื้อรถ ลุงดูที่สภาพเป็นหลักครับ ถ้าตัวไหนสภาพดีกว่า ลุงเอาตัวนั้น ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ